เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาจ๋าถึงตาฉันยังนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมากๆ มาฝากทุกคนเลย นั่นก็คือคำพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ครับ ซึ่งวันนี้มีความพิเศษหลายอย่างเลยนะ ทั้งเป็นวันแรม 3 ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็ง และเป็นวันภาณฤกษ์ด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดคือ วันนี้ตรงกับวันคนพิการแห่งชาติครับ เป็นวันที่เตือนให้พวกเราทุกคนระลึกถึงคุณค่าของชีวิต และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์จริง ๆ ครับ วันนี้พลังดาวเสาร์ยังคงส่งผลแรงเป็นพิเศษ อาจจะรู้สึกเหนื่อยง่าย ง่วงซึม หรือขาดแรงใจกันได้ง่าย ๆ ใครที่รู้สึกแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เป็นอิทธิพลของดวงดาว มาดูกันเลยดีกว่าครับว่า ดวงของคุณในวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่เรื่องของการเงินกันก่อนครับ วันนี้การใช้จ่ายยังอยู่ในระดับที่คุณควบคุมได้ดีนะครับ แต่มีข้อควรระวังคือ อย่าใช้เงินตามอารมณ์เด็ดขาด ย้ำนะครับว่าห้ามเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้คุณต้องมานั่งเสียใจทีหลังได้ นอกจากนี้ยังต้องระวังของเสียหายจากความประมาท หรือการสูญเสียทรัพย์แบบไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ใครมีของมีค่าก็ดูแลกันให้ดีๆ นะครับ มาต่อกันที่เรื่องของความรักกันครับ สำหรับคนมีคู่ วันนี้ต้องระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์ที่ไม่มั่นคงเป็นพิเศษนะครับ เพราะอาจก่อให้เกิดปัญหาที่ยืดเยื้อได้ง่าย ๆ พยายามใจเย็นๆ พูดคุยกันด้วยเหตุผลนะครับ ส่วนคนโสด ว้าว มีโอกาสดีๆ นะครับ วันนี้มีโอกาสพบคนต่างวัย หรือคนต่างถิ่นที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกดีๆ ได้เลยนะครับ ลองเปิดใจดูนะครับ อาจจะเจอเนื้อคู่ก็ได้นะ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงประจำวันนี้กันครับ ช่วงเวลาดีคือ 10 นาฬิกา 19 นาที ถึง 11 นาฬิกา 30 นาที และ 12 นาฬิกา 49 นาที ถึง 13 นาฬิกา 20 นาที และ 13 นาฬิกา 49 นาที ถึง 14 นาฬิกา 20 นาทีครับ ใครมีนัดสำคัญ หรือจะทำอะไรดีๆ ก็จัดในช่วงเวลานี้นะครับ สีมงคลวันนี้ได้แก่ สีเทาดำ สีน้ำเงิน และสีม่วงครับ ใครจะออกไปข้างนอก หรือมีนัดสำคัญ ก็ลองเลือกใส่สีเหล่านี้ดูนะครับ จะช่วยเสริมโชคลาภให้คุณ สีอับโชควันนี้คือ สีเขียวและสีชมพูครับ ใครไม่อยากพลาดโชคก็เลี่ยงสองสีนี้นะครับ ทิศโชคลาภคือ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับ ใครจะเจรจาติดต่อหรือเดินทาง ลองหันไปทางทิศนี้ดูนะครับ วันนี้เป็นวันมะเส็งธาตุทอง หรือซิงจี ซิงกีครับ ถูกโฉลกกับคนเกิดปีวอก ปีฉลู และปีระกาครับ ใครเกิดปีเหล่านี้ วันนี้อะไรๆก็จะราบรื่นเป็นพิเศษครับ แต่มีปีที่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ คือคนเกิดปีกุนและปีขาล วันนี้ให้ระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์ที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งได้ง่าย ๆ พยายามใจเย็นๆเข้าไว้ คิดก่อนพูดนะครับ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังจะมีน้อง หรือน้องๆที่เกิดวันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นี้ มาดูพื้นดวงคร่าวๆกันนะครับ ถ้าเกิดช่วงเช้า 05 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 59 นาที จะเป็นนักสังเกต ชอบเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีหรือสิ่งใหม่ๆ เหมาะกับสายงานวิทยาศาสตร์ หรือแพทย์มากๆครับ ถ้าเกิดกลางวัน 11 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 59 นาที จะมีภาวะผู้นำสูง ชอบการควบคุม ควรฝึกให้ฟังผู้อื่นเยอะๆนะครับ จะประสบความสำเร็จได้เร็ว ถ้าเกิดเย็นถึงดึก 16 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 59 นาที ใจดีแต่ขี้สงสาร ชอบช่วยเหลือผู้อื่น เหมาะกับอาชีพด้านการสอน ศิลปะ หรือสังคมสงเคราะห์ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคำพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน 2565 นี้ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าดวงเป็นเพียงส่วนหนึ่ง สิ่งสำคัญคือการกระทำของเราเองครับ และที่สำคัญที่สุด ในฐานะที่เราได้รู้ว่าวันนี้เป็นวันคนพิการแห่งชาติ ขอให้เราทุกคนตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคนนะครับ ช่วยกันเป็นกำลังใจและสนับสนุนซึ่งกันและกันครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้รู้ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดสำหรับช่องเรา กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ดีๆ แบบนี้ทุกวันสำหรับวันนี้ผมเทวดาจ๋าถึงตาฉันยัง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง